มาครับผมวันนี้ก็พามาชมนะครับ เตียงไม้ประดู่นะครับเพิ่งเข้ามาใหม่เนาะ มีว่างหลังนี้หลังเดียวนะครับ มีหลังเดียวนะครับ สนใจก็ สั่งได้เนาะอ่ะดูรายละเอียดครับ งานไม้นะครับ ผมไม้ธรรมชาตินะครับ ไม่ได้ย้อมสีอีกเช่นเคยครับ สวยๆครับ นี่ดูลายไม้โคตรสวย สวยโดดเด่นครับผมจะเป็นสองสีนะครับ ไม้ประดู่เนาะ จะเป็นสองสีนะครับ สวยๆกันเลยทีเดียว ครับลายไม้เหมือนไม้พยุงครับ อย่างงามครับตัวนี้อย่างงาม เป็นสองสีอย่างงาม ตัวนี้นะครับผม ถ้าใครสนใจนะครับ ราคานะครับผมพร้อมจัดส่งนะครับ สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย นะครับผมพร้อมจัดส่งนะครับ จากราคา สองหมื่นห้าพัน นะครับ เราไม่ขายนะครับวันนี้นะ ขาย สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย นะครับผม นี่ครับพร้อมจัดส่งให้ฟรีทุกจังหวัดเนาะ อ่างามๆกันเลยครับอ่ะให้ดูมุมกว้างๆอีกหนึ่งรอบ เดี๋ยวพรุ่งนี้ประกอบรีวิวให้ชมอีกหนึ่งรอบนะครับ พื้นแผ่นข้างเป็นไม้ประดู่หมดนะครับไม้ประดู่ทุกชิ้นเนาะ ไม่มีผสมนะครับผม ไม่มีผสมนะครับก็มีตู้เสื้อผ้านะครับตู้เสื้อผ้างานสุโขทัยเกรด เอ นะครับสวยๆ เหมือนเดิมครับอ่ะเดี๋ยวผมพาชมไปเรื่อยๆนะครับก็มีอีกหนึ่งหลังนะครับตัวนี้จะเป็นงานไม้สักนะครับเป็นหัวกล่องนะครับ แน่เก๋ๆเลยครับนี่โค้งๆเท่ๆครับนี่ แบบนี้เลยครับตัวนี้จะเป็นงานไม้สักทองเนาะ เป็นหัวกล่องนะครับ ตัวนี้นะครับจากราคานะครับผมปกตินะครับ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย นะครับ ตัวนี้ไม่ขายนะครับราคานี้ไม่ขายครับขายแค่ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย นะครับผม นะนี่ครับ พร้อมจัดส่งอ่า แล้วก็มีตู้โชว์ครับผม ตู้โชว์ ครับนี่ครับตู้โชว์ อันนี้จะเป็นทึบล่างนะครับทึบล่างตู้โชว์ ตัวนี้นะครับ ลดเหลือ สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย นะครับทึบล่างเนาะ ก็มี นี่เก้าอี้ครับไม้พึกไม้แผ่นเดียวครับผมไม้แผ่นเดียว เป็นเก้าอี้ โต๊ะสนามครับ ยาวน่าจะสองเมตรห้าสิบครับตัวนี้ ประมาณนี้เลยครับแล้วก็มีตู้โชว์ตอนนี้ก็ใบก็ไม่สูงครับผม ก็เตี้ยๆความยาวก็น่าอยู่เมตรห้าสิบนะครับ ประมาณนี้ครับผม งานสวยๆละเอียดละเอียดครับงานตู้โชว์ อ่ะตอนนี้ผมจำราคาไม่ได้เนาะ ทักถามแอดมินได้เลย ประมาณนี้ครับ วับนะแล้วก็มีโต๊ะแป้งครับโต๊ะแป้ง โต๊ะแป้งไว้ส่องความสวยความหล่อครับนี่มีสองตัวนะครับพร้อมจัดส่ง โอเคครับผมคลิปนี้ก็ ขอจบไว้เพียงเท่านี้จ้าสวัสดีครับผม